สวัสดีเพื่อนๆ ผมกุ๊ดเราสองครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาที่วัดธาตุน้อยครับ ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช กลับมาพบกันอีกครั้งครับกับรายการชะแว๊บทัวร์วันนี้เราจะพาไปที่เมืองนครศรีธรรมราชครับ ไปพบกับเกจิอาจารย์ดังแห่งภาคใต้ หากคงนึกถึงพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์พระสงฆ์ที่มีฉายาเทวดาแห่งเมืองคอน โดยที่ท่านเป็นพระที่มีความเมตตาสูง ประชาชนชาวนครศรีธรรมราช และจังหวัดใกล้เคียงต่างเคารพนับถือศรัทธา และเชื่อถือถึงความศักดิ์สิทธิ์ของวาจาท่าน พูดอย่างไรเป็นอย่างนั้น โดยพระท่านคล้ายจะพูดจากับทุกคนด้วยใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส อารมณ์เยือกเย็นอยู่เสมอ ท่านมักจะให้พรกับทุกคนว่าขอให้เป็นสุข เป็นสุข อีกทั้งผู้ที่ให้การเคารพท่านต่างกลัวคำตำหนิ เพราะเกรงว่าจะเป็นไปตามคำพูดของท่าน กว่า ห้าสิบ ปีแล้วที่พ่อท่านคล้ายได้มรณภาพไป แต่สรีระสังขารของท่านไม่เน่าเปื่อย และยังคงเก็บรักษาในองค์เจดีย์ธาตุน้อย อำเภอช้างกลาง จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีผู้คนศรัทธาจากทั่วสารทิศเดินทางมากราบสักการะไหว้อยู่เสมอ ในวันนี้เราจึงขอพาทุกท่านเดินทางมาเยือนถิ่นกำเนิดของพ่อท่านคล้าย มาชมวัดธาตุน้อย พร้อมกับได้รับทราบเรื่องราวของท่านไปพร้อมๆกันครับ สำหรับประวัติของพ่อท่านคล้าย เดิมชื่อคล้ายศรีนิน บิดาชื่ออิน มารดาชื่อเนียว เกิดที่บ้านทุ่งหลาด ตำบลช้างกลาง อำเภอฉวาง จังหวัดนครศรีธรรมราช เมื่อวันอังคารขึ้นเดือนสิบค่ำ เดือนสี่ ปีจอ ในปีพศสองพันสี่ร้อยสิบเจ็ด ตรงกับรัชกาลที่ห้า แห่งราชกัจักรีวงศ์ เมื่อครั้งเยาว์วัย พ่อท่านคล้ายได้ศึกษาอักษรสมัยทั้งไทยและขอม เก่งวิชาคณิตศาสตร์ มีนิสัยอ่อนโยน พูดจาไพเราะ เมื่ออายุได้ประมาณ สิบหก ปี ได้บรรพชาเป็นสามเณรอยู่ที่วัดจันดี วัดทุ่งบอน เป็นเวลาสองปี ต่อมาเมื่ออายุประมาณ ยี่สิบ ปี ได้เข้าอุปสมบท ณ อุทกสีมา ในวัง ในวัดวันวังม่วง อำเภอฉวาง จังหวัดนครศรีธรรมราช ได้รับฉายาว่าจันทสุวรรณโน และจำพรรษาที่วัดจันดี ในระหว่างนี้พ่อท่านคล้ายได้ศึกษาธรรมอภิธรรม วิปัสสนาและบาลีจากสำนักต่างๆ มีความรู้ความสามารถเป็นอาจารย์ต่อมา ในปีพศ สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด ท่านได้รับการแต่งตั้งให้เป็นเจ้าอาวาสวัดสวนขัน อำเภอฉวาง และในปีพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ท่านได้รับพระราชพระราชสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญบัตร พัดพิเศษ จปร และต่อมาในปีพศ สองพันห้าร้อย ได้รับเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระครูชั้นพิเศษฝ่ายวิปัสสนา และในปีดังกล่าวนี้ ท่านได้ยังมาเป็นเจ้าอาวาสวัดธาตุน้อย เนื่องจากมีการสร้างถนนผ่านกลางวัดจันดี ทำให้วัดถูกแบ่งออกเป็นสองส่วน ประชาชนได้ประชุมตกลงสร้างวัดใหม่ ในเนื้อที่ที่แยกออกไปเรียกว่าวัดธาตุน้อย โดยพ่อท่านคล้ายได้มาเป็นเจ้าอาวาสและพัฒนาวัดให้เจริญงอกงามสืบต่อมา พ่อท่านคล้ายได้ถึงแก่การมรณภาพเมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยสิบสาม สิริอายุ เก้าสิบหก ปี พรรษา เจ็ดสิบห้า ในช่วงเวลายาวนานที่ท่านได้อยู่ในกาในร่มกายสวพักนั้น ท่านได้บำเพ็ญสาธารณกุศลและสาธารณประโยชน์มากมายคือ สร้างเจดีย์สถูปมณฑป สิบเอ็ด องค์ สร้างโบสถ์และบูรณะโบสถ์ สิบสี่ หลัง สร้างถนนร่วม เก้า สาย สร้างสะพาน สิบห้า แห่ง สร้างวัด สาม วัด บูรณะวัดต่างๆ อีกหลายวัด สร้างโรงเรียน สำนักศึกษาวิหารหอไตร ศาลา กุฏิ บ่อน้ำ สระน้ำอีกมากมาย และช่วงบั้นปลายชีวิตของพ่อท่านคล้าย เมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยห้า ท่านได้วางศิลาฤกษ์สร้างพระเจดีย์วัดธาตุน้อย เพื่อบรรจุพระธาตุที่ได้จาก กว้านพะเยา เพื่อเป็นพุทธบูชาและเป็นที่กราบไหว้บูชาของชาวนครศรีธรรมราช ท่านได้พัฒนาหลายสิ่งหลายอย่างในท้องถิ่นให้ชาวบ้านอยู่ดีกินดี จนชาวนครต่างขนานนามท่านว่าเทวดาเมืองนคร ฝากกด Subscribe กดกระดิ่ง รอติดตามผมได้ครับ Good Around Song
สนับสนุนโดยหมูฝอยแม่นง สั่งเลยที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สี่ สอง ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด สอง สอง แปด สี่ แปด สี่ หก เจ็ด สดสะอาด อร่อยที่สุดในโลก ส่งทั่วไทยทันใจแน่นอน